ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่า มหาทานบารมี ประเพณียกช่อฟ้า พระอุโบสถไม้สักทอง ณ วัดศรีมงคล บ้านหินกลิ้ง ตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 13 มกราคม 2567 เป็นวันบูชาผ้าผูกช่อฟ้า วันที่ 14 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ทำพิธียกช่อฟ้า ร่วมทำบุญได้ที่บัญชีธนาคารออมสิน เลขที่ 052-170-328-695 ท่านที่จะรับเป็นเจ้าภาพโรงทาน ติดต่อสอบถาม ช่างน้อย ไวยาวัจกร 099-237-0036 และคุณบัวไข 089-856-2749 หรือร่วมทำบุญตามศรัทธา อานิสงส์แห่งการร่วมเป็นเจ้าภาพยกช่อฟ้า 1. ส่งผลให้ท่านได้ในสิ่งที่ตนปรารถนาดีแล้ว 2. ส่งผลให้ท่านมีพุทธภูมิ หากท่านได้ปรารถนาแล้ว 3. ส่งผลให้ท่านได้เป็นผู้เกิดในตระกูลสูง 4. ส่งผลให้ท่านได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเร็วกว่าผู้อื่น 5. ส่งผลให้ในชาติปัจจุบันท่านจะเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย 6. ส่งผลให้ในชาติปัจจุบันท่านจะเป็นที่รักของเทวดาทั้งหลาย 7. ส่งผลให้มีแต่มนุษย์และเทวดากล่าวอนุโมทนาให้ท่าน 8. ส่งผลให้ท่านเป็นผู้เจริญในหน้าที่การงาน 9. ส่งผลให้ท่านได้เป็นผู้มีลาภยศสรรเสริญมาก 10. ส่งผลให้ท่านเป็นผู้เจริญทั้งในโลกิยะและโลกุตระ อย่าลืมร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า และยกช่อฟ้า พระอุโบสถไม้สักทอง ณ วัดศรีมงคลบ้านหินกลิ้ง ตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 13 และ 14 มกราคม 2567